เรื่องเปรียบเทียบรูปแบบทางการเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย และระบบอื่น ๆ รายวิชาสังคมศึกษารหัสสค21001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รูปแบบการปกครองที่ใช้กันส่วนใหญ่ในทวีปเอเชีย ระบอบการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตย 1. ระบอบประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เทิดทูนพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุด ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ รัฐธรรมนูญกำหนดว่าผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์จึงมีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยปกติรัฐธรรมนูญกำหนดให้พระมหากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย ตัวอย่าง เช่น ประเทศไทย ญี่ปุ่น อินเดีย เป็นต้น 2. ระบอบประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดีเป็นประมุข ระบบนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมานานกว่า 200 ปีแล้ว โดยมีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นแม่แบบ ซึ่งมีบทบาทสำคัญทางการเมือง คือประธานาธิบดีจะเป็นทั้งผู้นำทางการเมืองและเป็นผู้นำประเทศ ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั่วประเทศ โดยผ่านคณะผู้เลือกตั้ง ส่วนสมาชิกวุฒิสภาจะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่ละมลรัฐ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในแต่ละเขตเลือกตั้ง มีการบริหารประเทศโดยมีรองประธานาธิบดีและรัฐมนตรีร่วม ระบอบการเมืองการปกครองแบบเผด็จการ การปกครองแบบเผด็จการเป็นระบบการเมืองที่รวมอำนาจแบบเบ็ดเสร็จไว้ที่ผู้นำคนเดียว หรือคณะเดียวให้อำนาจการตัดสินใจที่รัฐ การปกครองและการบริหารประเทศให้ความสำคัญกับรัฐมากกว่าประชาชน รวมทั้งประโยชน์ที่รัฐจะได้รับ ประชาชนเปรียบเสมือนเป็นส่วนประกอบของรัฐเท่านั้น และที่สำคัญรัฐจะต้องสูงสุดและถูกต้องเสมอ การปกครองแบบเผด็จการแบ่งออกเป็นสองรูปแบบ คือ แบบอำนาจนิยม และแบบเบ็ดเสร็จนิยม ลักษณะการปกครองแบบอำนาจนิยม 1. อำนาจทางการเมืองเป็นของผู้นำ 2. การบริหารประเทศดำเนินไปอย่างมีเอกภาพ รวมอำนาจไว้ที่รัฐบาลกลาง ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ 3. ประชาชนต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้นำอย่างเคร่งครัด และต้องไม่ดำเนินการใดๆ ที่ขัดขวางนโยบายของผู้นำ 4. ควบคุมประชาชนด้วยวิธีการลงโทษอย่างรุนแรง แต่ก็มีการใช้กระบวนการยุติธรรมอยู่บ้าง 5. ลักษณะการปกครองแบบนี้ปัจจุบันยังใช้กันอยู่หลายประการ ทั้งในทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา และเอเชีย ลักษณะการปกครองแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จนิยม 1. สร้างศรัทธาให้ประชาชนยึดมั่นในระบบการปกครองและผู้นำอย่างมั่นคงและต่อเนื่องตลอดไป 2. ควบคุมการดำเนินกิจกรรมต่างๆของประชาชน ทั้งประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพใดๆทั้งสิ้น 3. ประชาชนต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้นำอย่างเคร่งครัด จะโต้แย้งไม่ได้ 4. มีการลงโทษอย่างรุนแรง 5. รัฐบาลมีอำนาจอย่างเต็มที่ กิจการด้านต่างๆจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ 6. มีการโฆษณาชวนเชื่อ และอบรมประชาชนในรูปแบบต่างๆ 7. ลักษณะการปกครองแบบนี้ปัจจุบันยังใช้กันอยู่หลายประเทศ เช่น โซเวียตรัสเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นต้น การปกครองแบบประชาธิปไตยและเผด็จการต่างกันอย่างไร ประชาธิปไตย ประชาชนมีอำนาจสูงสุด รูปแบบการปกครอง รัฐสภา ประธานาธิบดี กึ่งรัฐสภา กึ่งประธานาธิบดี สิ่งที่รัฐให้ความสำคัญ การคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพ และเสมอภาคของประชาชน นโยบายของประเทศ รัฐบาลดำเนินนโยบายเพื่อประโยชน์ของประชาชน การเปลี่ยนแปลง ประชาชนสามารถเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้ ตัวอย่างประเทศที่ยังเป็นระบบประชาธิปไตย เช่น ไทย อังกฤษ สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส การปกครองแบบเผด็จการ การปกครองแบบทหาร คอมมิวนิสต์ ฟาสซิสต์ รัฐให้ความสำคัญกับอำนาจของรัฐ ผู้นำ ผู้ปกครอง การเปลี่ยนแปลง ประชาชนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผู้นำได้ ตัวอย่างประเทศที่ยังเป็นระบบเผด็จการ จีน เกาหลีเหนือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว